สวัสดีค่ะสายป่านนะคะจากเพจ SP สายป่านค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเมาท์มอยนะคะเป็น vlog นะคะวันเกิดของมันเองนะคะซึ่งวันนี้นะคะที่เราอัดนะคะเป็นวันที่14กันยานะคะวันเกิดป่านนี้เป็นวันที่15กันยานะคะแต่ว่านี่เลยค่ะแม่เบื้องหลังคือแบบของขวัญนะคะจากเพื่อนๆน้องๆนะคะแล้วก็จากแบรนด์ต่างๆนะคะก็ขอบพระคุณนะคะที่ส่งของขวัญวันเกิดมาให้ป่านนะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัด vlog นะคะก็คือเหมือนแกะกล่องนะคะที่แบรนด์นะคะแล้วก็ที่เพื่อนๆนะคะแล้วก็แฟนเพจนะคะส่งมาให้ป่านนะคะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ป่านเนี่ยเปิดกลุ่มใหม่นะคะชื่อกลุ่มว่ารีวิวตัวแม่ถูกและดีนะคะ by SP สายป่านนะคะซึ่งกลุ่มนี้นะคะป่านก็จะเหมือนทำ community นะคะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยนะคะเมาท์มอยนะคะแล้วก็ป่านก็จะมีแจกของนะคะซึ่งเป็นของขวัญนะคะ36รางวัลนะคะในกลุ่มของป่านนะคะแล้วก็จะมีการประกวดรีวิวนะคะทุก week เลยนะคะก็ยังไงฝากกลุ่มด้วยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะป่านก็จะมาแกะเหอะนะคะว่าป่านเนี้ยได้ของขวัญอะไรมาบ้างนะคะแล้วก็มีของอะไรนะคะที่เราจะแจกในกลุ่มบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดนะคะของขวัญชิ้นแรกเลยนะคะที่ได้มานะคะมาจากทางเวอรีน่านะคะก็คือเป็นพี่อีฟนะคะซึ่งให้เครื่องประดับมานะคะตื่นเต้นมากเลยนะคะก็คือบัตรแอบแกะเข้าไปแล้วนะคะแต่ว่าไหนๆก็เป็นชิ้นแรกนะคะแล้วก็มาก่อนวันที่14ด้วยนะคะก็พี่อีฟนะคะให้เป็นเครื่องประดับนะคะที่เป็นงาน handmade นะคะเป็นของพี่ดีนะคะพี่ดีเนี่ยก็คือเป็น นักออกแบบจิวเวลรี่นะคะที่อยู่ที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือจะมีไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะคะดูสิคะก็คือจะมีแบบสัญลักษณ์ของแบรนด์ของพี่ดีนะคะแล้วก็ด้านในนะคะเป็นกำไลค่ะนี่เลย เลอค่ามากแม่คือแบบดีอ่ะสวยงามไม่ไหวนะคะเห็นไหมคะ คือแบบว่า ใส่พอดีเลยอ่ะ แล้วก็แบบดูแบบ luxu มากเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบ งานออกแบบจิวเวลรี่เป็นลักษณะของงาน antique นะคะก็คือเป็นงานที่แบบว่าไม่เหมือนใครนะคะแล้วก็มีความวินเทจอะไรเงี้ยนะคะคือแบบสวยมากอะกราบขอบคุณพี่อีฟนะคะ ชิ้นที่2นะคะนี่เลยค่ะแม่ตื่นเต้นมากเลยนะคะ โอ้ยป่านยังไม่ได้แกะดูเลยอ่ะ คือแบบว่าอันนี้นะคะมาจากทางคามาดนะคะ หรือว่าเป็นทางคุณแก๊ปนะคะ คุณก๊อฟนะคะ แล้วก็คุณเก๋นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เอ็นดูป่านนะคะ ข้างในเนี่ยเป็นอะไรตื่นเต้นมากอ่ะ มีการ์ดมาให้ด้วยนะคะ ของหลุยส์วิตตองนะคะ มีแบบแอบแนบนามบัตรมา เขียนการ์ดว่า Happy Birthday ครับ ขอให้คุณป่านและครอบครัวนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆ คิดถึงเสมอนะคะ ขอบคุณครอบครัวคามานะคะ ที่คิดถึงป่านนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ ว่าในกล่องส้มนี่คืออะไร
ค่ะ คืออะไรนะคะ
อ๋อยน้ำหนักดีอยู่นะ
<laughs>
โอ้ยอะไรเอ่ย นี่นะคะ มีการ์ดด้วยนะคะแล้วก็เปิดออกมานะคะ
มีการเดิน What is that
คืออะไร
น้องอุ๊ย
โอ้ยเลอค่ามากนะคะ ก็คือจะเป็นชุดถ้วยนะคะของน้องหลุยส์วิตตองนะคะ ซึ่งตัวการ์ตูนที่เราเห็นนะคะ จะเป็นแก๊งน้องวิเวียนนะคะ ไม่กล้าถือตรงเท่าไหร่กลัวแตกหลุดมือนะคะ คือแบบสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นของสะสมนะคะสำหรับป่านเนี่ยป่านชอบหมดเลยอะไรที่เป็นหลุยส์วิตตองเนาะขอบคุณนะคะ คุณแก๊ปคุณก๊อฟคุณเก๋นะคะ ก็ขอหยิบสีแดงออกมาแล้วกันเนาะนี่นะคะเป็นถ้วยของหลุยส์วิตตองนะคะ กินน้ำชาไงให้แบบว่า <laughs> ดูรวยอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเนี่ยป่านก็คงไม่ใช้หรอกเนาะเพราะว่าข้างหน้านี่ก็คือจะเป็นสกรีนลายที่เป็นน้องวิเวียนนะคะ
จริง
ข้างหลังนี่ก็คือจะเป็น โลโก้ของหลุยส์วิตตองนะคะ ตัวนี้นะคะสวยงามมากเลย
อืม
ดีอะค่ะ ขอบคุณนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นกล่องหลุยที่แบบใหญ่มากแม่ งงเลยนะคะว่าข้างในคือใครนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันเลยนะดูกล่องใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ ว่าข้างในคืออะไร
ค่ะ คืออะไร
<gasps> จากหลุยส์วิตตองไทยแลนด์นะคะ แล้วก็หลุยส์วิตตองพารากอนนะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกค้า <laughs> ขอบคุณนะคะที่ส่งของมา Happy Birthday นะคะ ข้างในคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะแกะกันนะอ่ะข้างในมีการ์ดด้วยนะ
ค่ะ
ขออนุญาตแกะการ์ดก่อนนะคะ เอ้ย มีสติกเกอร์นะคะ
อืม
ไม่ให้โทนี่เล่น เดี๋ยวแม่มันเก็บเองนะคะมีสติกเกอร์นะคะของหลุยส์วิตตองนะคะ
อืม
แล้วก็เฮ้ย
อืม
น่ารักมากเลยนะคะ ก็คือนี่นะคะเป็น SA นะคะ ที่อยู่ในช็อปหลุยส์วิตตองนะคะ ก็คือแบบเขียน Happy Birthday ป่านมานะคะ
อือฮึ
ขอบคุณมากเลย น่ารักมากๆเลยอ่ะ ดูดิ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันหลังโควิดนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปนานมาก สั่งออนไลน์อย่างเดียวนะคะ แล้วก็คิดถึงพี่ตุ้มมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่คิดถึงป่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณ SA ทุกคนนะคะ ที่เขียนคำอวยพรมาให้ป่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณหลุยส์วิตตองไทยแลนด์นะคะท
ที่ส่งโอ้โห
ี่ส่งมาเป็นแบบเซตดอกไม้นี่เลยนะ
อุ้ย
น่ารักมากเลยนะคะเป็นเซตดอกไม้นะคะ
น่ารักมาก
จากหลุยส์วิตตองนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็เป็นหลุยส์วิตตองที่เป็นช็อปสาขาพารากอนนะคะ และกล่องต่อไปนะคะจากสามีผู้น่ารักนะคะ
รอ
ดีใจมากเลยนะคะปีนี้นะคะสามีซื้อ
ด
Louis Vuitton ให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิดนะคะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาถามว่าเราอยากได้อะไรนะคะพอดีว่าสำหรับป่านเนี่ยนะคะป่านยังไม่มีหนังที่เรียกว่าอาซูที่เป็นหนังสีขาวนะคะก็เลยอยากจะให้เป็นเขาคนเดียวนะคะที่ซื้อให้นะคะ
ไม่ได้เซอร์ไพรส์ อือหือ รอด
ก็คือแบบมีสามีคนเดียวนะคะที่ซื้อหนังอาซูให้นะคะแล้วก็เป็นอาซูใบเดียวใบแรกของป่านนะคะ เขินไปแล้ว
นะจ๊ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะข้างในนะคะน่ารักแค่ไหน
ค่ะ อ่า
ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นหลุยส์วิตตองที่เป็นอาซูนะคะใบเล็กๆนะคะใบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยป่านเนี่ยจะไปเอาอาซูที่เป็นรุ่นอื่นที่เป็นรุ่นใหม่แต่ว่าไม่มีไงแล้วแบบกว่าจะรอของก็อีกแบบ3ปีก็จะแบบเลยวันเกิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาซูนะคะใบเดียวนะคะที่มีเหลืออยู่ในประเทศไทยนะคะก็คือนี่เลยค่ะ
อือหือ นานไป
สวยมากเลยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นแต่ในรูปนะคะเราก็จะรู้สึกเฉยๆนะก็เห็นว่ามันว่าคือมันเป็นสีขาวแล้วก็เป็นแนวลูกคุณเนาะพอมาดูของจริงอะเฮ้ยหนังมันสวยมากเลยทุกคน
สวยมาก
คือแบบสำหรับป่านนะป่านคิดว่าป่านต้องมีอาซูใบที่2แน่เลยแต่ว่าใบแรกเนี่ยก็อยากจะให้สามีนะคะเป็นคนที่ซื้อให้นะคะอันนี้เนี่ยราคาก็กลางๆนะคะอยู่ที่ประมาณ
อือหือ
57,500 บาทนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะสามีผู้น่ารักนะคะที่ซื้ออาซูใบแรกในชีวิตให้เรานะคะถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่สะสมหลุยส์วิตตองนะคะแต่เราไม่มีหนังนี้ไง คนแรกเลยนะคะ
อืม
I love เขินนะซึ่งใบนี้นะคะเขาก็จะเปิดตรงนี้น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็อุ้ยด้านในเป็นสีชมพูอ่ะน่ารักกับคุณแอม
อ่าวันแววหนึ่ง
หวานหวานนะคะลูกคุณหนูคุณใจมากเลยนะคะ
ลูกคุณลูกใคร
ซึ่งปกติแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ใช้หลุยส์วิตตองเนี่ยจะรู้ดีนะคะว่าเขาจะมีคาวไฮตรงนี้เนาะซึ่งไอตัวคาวไฮตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่พ่นกันน้ำ
อือหือ อือหือ
นะคะก็คือมันจะมีความคล้ำลงนะคะโดนน้ำมันก็จะเป็นรอยหยดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีสเปรย์พ่นกันน้ำอยู่นะคะถ้าเกิดว่าพ่นแล้วเนี่ยตากฝนก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ love อาซูมากเลยนะคะขอบคุณนะคะพี่แป่งนะคะหรือว่าสามีผู้น่ารักของดิฉันเองนะคะ
อืม จ้า
กราบ
กับแทบอกสามี
<laughs> และนี่นะคะอีกอันนึงคือใหญ่โตมโหฬารมากแม่นะคะก็คือมาจากแบรนด์
ใหญ่มาก
Pure Vivi นะคะแล้วก็แบรนด์ Beauty Blender นะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ซื้อของที่ป่านรักนะคะข้างในคืออะไรอ่ะใหญ่โตมากเลยแต่ว่าเดาว่าน่าจะเป็นผ้าห่มหรือไม่ก็น่าจะเป็นผ้าปูชายหาดเดานะเพราะว่าแพ็กเกจจะเป็นประมาณนี้หรือว่าเราจะทายผิดโอเคนะคะขอเปิดเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะพี่พึ่งจาก
อ่า
Beauty Blender นะคะแล้วก็ Pure Vivi ด้วยนะคะ
ใช่
ว้าว
กล่องใหญ่มาก
กล่องใหญ่มากแม่เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ Oh my goodness นะคะนี่ก็คือเป็นผ้านะคะของ
อือหือ
Louis Vuitton นะคะก็คือจะเป็นผ้าปูชายหาดนะคะซึ่ง texture เนี่ยจะนิ่มหน่อยนะคะเป็นลาย monogram ด้วยอะคือแบบ
ปังมาก
สวยผู้ดีมากแม่เราอาจจะไม่ได้เอาไปปูชายหาดเพราะเราเอามาห่มนอนนะทุกคนดูดิผืนใหญ่อยู่นะแล้วก็แบบดีงามอ่ะเห็นไหม ผ้าพวกนี้นะคะก็จะซักเครื่องไม่ได้นะเราต้องไปซักแห้งนะคะตัวนี้ก็คือแบบเป็นลาย monogram ที่ป่านชอบเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะคะผืนใหญ่มากเลย ชิ้นถัดมานะคะก็คือจะเป็นนี่เลยค่ะจากผู้จัดการผู้น่ารักนะคะ manager ของเรานะคะขอบคุณคุณปิ๊งนะคะก็มีการ์ดมาด้วยนะคะส่งมาว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณป่านขอให้คุณป่านมีความสุขสมหวังทุกอย่างที่ต้องการเลยนะขอให้คุณป่านเป็นที่รักของมหาชนชาวไทย ขอบคุณนะคะขอให้รวยรวยเป็นล้านเท่าเฮงขึ้นได้อีกนะคะปังขึ้นได้อีกรักคุณป่านมากนะคุณปิ๊งขอบคุณนะคะคุณปิ๊งน่ารักมากเลยนะคะ
อืม น่ารักมาก
เฮ้ยแล้วแบบซื้อของที่แบบเราชอบอะตื่นเต้นจังเลยอะเป็นหลุยส์วิตตองนะคะ
น้องคืออะไร
น้องคืออะไรอะตื่นเต้นมากเลยอะ คุณปิ๊งซื้ออะไรให้เรานะเห็นว่ามีการแบบพูดคุยกับ SA พี่ตุ้มเรียบร้อยแล้วนะคะว่ามีอะไรเฮ้ยคุณปิ๊งซื้อผ้าให้นะคะซึ่งผ้านี้นะคะเป็นผ้าที่ป่านอยากได้อยู่แล้วนะคะ
อือหือ
เอาจริงไหมเธอเห็นผ้าอย่างเงี้ย 20,000 กว่านะ
ราคาจึง
ราคาจึ้งนะอันนี้คือจะเป็นผ้านะคะเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดก็คือป่านก็มองไว้แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะคะก็คือจะเป็นผ้าที่เป็นลายเหมือนแบบ
อืม
ประตูโรมันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เลยอ่ะ
คอลเลคชันเดียวกันกับกระเป๋าพี่ฝันปะ
ใช่เลยอันที่เป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าตึกอ่ะ
เหมือน อ่าก็ว่าตึกสีขาวสีนี้เลย
เนี่ยนะคะ นี่นะคะสวยมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณปิ๊งโอ้ยปลื้มใจมากเลยอ่ะ มันจะหน้าหนาวอยู่แล้วไงไม่รู้ว่าจะหนาวหรือเปล่าด้วยนะ และชิ้นถัดมานะคะก็คือจะเป็นของน้องแอมมี่กิติยานะคะก็ขอบคุณน้องแอมมี่นะคะมาทุกเทศกาลเลย
ค่ะ อืม
เราก็ส่งของให้กันแบบบ่อยมากเลยนะคะซึ่งวันเกิดป่านนะคะน้องแอมเนี่ยก็ส่งเป็นนี่เลยสิ่งนี้มาให้นะคะหลุยส์วิตตองนะคะก็คือปั่นแกะแล้วแหละน้องแอมก็ส่งการ์ดมานะคะบอกว่า Happy Birthday นะคะแม่ขอให้มีความสุขมากๆนะคะมีแต่กัลยาณมิตรเยอะๆนะคะเงินเข้า200 ล้านไปเลยโอ้ขอบคุณค่ะ
สาธุนะคะ
สาธุนะคะ200 ล้านไปเลยนะคะก็น้องแอมมี่นะคะมีให้ของขวัญป่านนะคะเป็นต่างหูหลุยส์วิตตองนะคะเป็นรุ่นใหม่เลยนะคะก็จะมีความเก๋ตรงที่ว่าเขาจะมี2สีนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาใส่เนี่ยเราก็จะใส่อันนี้นะคะแล้วก็เหมือนปักเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นเป็นข้างหลังเป็นโลโก้หลุยส์วิตตองนะ
อือหือ ปังมาก
เก๋มากนะคะขอบคุณนะคะก็เป็นต่างหูชิ้นที่2แล้วนะคะที่น้องแอมซื้อให้นะคะขอบคุณมากเลยนะแล้วก็น้องแอมก็ไม่ได้มาชิ้นเดียว
อืม ไม่ได้มาชิ้นเดียวอยู่แล้ว
น้องแอมเป็นคนเล่นใหญ่นะคะ นิสัยคล้ายๆกันก็คือจะเป็นเวลาให้ของใครก็คือจะเป็นคนเล่นใหญ่นะ
ให้สุด
อีกอันนึงนะคะก็คือจะเป็นน้ำหอมนะคะจากแบรนด์ไคฟ์คริสเตียนนะคะอยากจะบอกว่าแบรนด์นี้ราคาจึ้งมากแม่ 50 ml เนี่ยราคาสูงที่สุดที่น้องแอมเคยซื้อให้นะคะคือขวดละ 25,000 ดูดิดูหน้า 25,000 นะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นกลิ่นที่ป่านยังไม่มีพอดีเลยนะคะเป็น Cloud Collection นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นมัตสึกิตะนะคะก็คือเมื่อกี้เนี่ยลอง
อื ม
test ดูนะก็คือจะเป็นกลิ่นที่เป็นแบบว่าแนว Oriental นะคะก็คือกลิ่นมันจะแอบเข้าใจยากนิดนึงมันอาจจะไม่ได้หวานสวยนะคะแต่ว่าเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่น
ค่ะ
unique นะคะถ้าเกิดฟังจากชื่อเนี่ยมัตสึกิตะเนี่ยก็คือจะเป็นโทนที่เป็นแนว Japanese นะคะกลิ่นก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นกลิ่นหญ้าแฝกที่มีกลิ่น
อืม
smoke นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นกลิ่นที่เท่มากๆเลยนะคะก็ขอบคุณน้องแอมนะคะ และชิ้นถัดไปนะคะของหลุยส์วิตตองนะคะเป็นของที่ป่านซื้อให้ตัวเองนะคะก็คือป่านชอบมีของขวัญวันเกิดนะคะให้กับตัวเองทุกปีนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือซื้อให้ตัวเองอะแม่เห็นแล้วแบบมันต้องจึ้งนะคะแล้วก็เป็นใบที่เราแบบอยากได้จริงๆนะคะ
อืม อ่าตอบโจทย์ตอบใจ
ใช่ดูหน้าซะก่อน ซึ่งนะคะตัวนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะคาปูชินนะคะสีใหม่นะคะก็คือจะเป็นไซส์ BB นะตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอมเทานะทุกคนคือแบบว่าสีที่เป็นสีแบบ
สวยมาก
unique นะราคาก็จึ้งมากแม่170,000 170,000แต่ก็คือแบบว่าเหมือนกับให้รางวัลตัวเองคือแบบ
อ่ะค่าตัวน้องเนาะ
เนี่ยวันเกิดเธอทั้งทีนะเธอต้องไปนะ
อือฮึ
เธอต้องแบบว่าเอาให้สุดนะคะแล้วก็ขอบคุณตัวเองนะคะที่ขยันทำงานเหน็ดเหนื่อยนะเพื่อซื้อใบนี้ว่ะงง
อืม
<laughs> ทำงานมาทั้งปีนะคะแล้วก็ฉลองตัวเองที่เกิดมา36ปีแล้วนะคะก็ปีนี้ก็จะแบบจึ้งหน่อยนะคะเป็นหลุยส์วิตตองนะคะคาปูชินนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยอะไหล่ของเขาเนี่ยก็คือจะมีเหมือนเป็นแบบลายกะนะแล้วก็มีเป็นอะไหล่สีทองนะคะตัวนี้ก็จะมีสายยาวให้ด้วยนะคะซึ่งสายของรุ่นนี้นะคะก็คือจะเป็นสายใหญ่ธรรมดาที่เป็นสายเดียวกันกับหนังนะเดี๋ยวเราค่อยรีวิวรุ่นนี้อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าเนี่ยนะคะที่ตัดสินใจซื้อนะคะ1ด้วยสีนะคะ2ก็คือด้วยรุ่นนะคะ3ก็คือว่ามีมาใบเดียว
อ่ามีใบเดียว
เข้ามาใบเดียวในประเทศถ้าเธอไม่เอาคนอื่นก็จะเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า พวกรุ่นอย่างเงี้ยชอบมีเข้ามาใบเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
ก็นี่เลยนะคะสวยงามมากเลยนะคะ และนี่นะคะของขวัญชิ้นถัดไปนะคะมาจากคนคนเดียวนะน้ำหอม5ขวดนะคะก็คือจะเป็นมิรักแฟนเพจนะคะที่ชื่อว่าพี่ปอยนะคะหรือว่าพี่ที่มี Facebook ที่ชื่อว่าพี่ปอยนะคะอันนี้เนี่ยดีใจมากเลยค่ะคือแบบงงมากอะส่งน้ำหอมมาให้ป่านทีเดียวนะคะ5ขวดเลยนะคะแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ป่านยังไม่มีนะคะแล้วก็อันที่ชอบมากเลยนะคะก็คือนี่เลยค่ะน้องฮาราจูกุนะคะจะมีความแบบน่ารักอะเป็นอันที่ป่านยังไม่มีจริงอะน้องมีความแบบเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะคะมีความตะแคงข้างนะคะแล้วก็ปั่นดมแล้วเนี่ยกลิ่นดีทุกอันเลยนะคะก็ขอบคุณพี่ปอยนะคะอันนี้เนี่ยส่งมาตั้งแต่ประมาณ
อืมอืม ฮาราจู
3-4 วันที่แล้วนะคะก็เลยแบบแกะกล่องเตรียมเอาขึ้นห้องน้ำหอมนะคะเพราะฉะนั้นก็กล่องก็จะไม่มีนะขอบคุณพี่ปอยนะคะ
ค่ะ
ต่อมานะคะก็คือจะเป็นเซตบูการีนะคะน่ารักมากเลยนะคะเป็นไซส์ที่มาในแพ็กเกจแบบนี้นะคะก็คือจะเป็น3กลิ่นนะคะมีสีม่วงตัวใหม่นะคะแล้วก็ตัวที่เป็นสีขาวนะคะตัวนี้คือมาจากคุณฉันคือใครนะคะหรือว่าคุณเอิญนะคะที่เป็นแฟนเพจนะคะซึ่ง2ตัวนี้นะคะปั่นมีแล้วนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยปั่นยังไม่มีไซส์15เลยอ่ะขอบคุณที่นึกถึงป่านนะคะแพ็กเกจน่ารักมากเลยก็ว่าจะไม่แกะก็คือจะให้มันอยู่ในนี้ไปเลยอ่ะ
อืม อืม
ชิ้นถัดไปนะคะก็คือจะมาจากคุณแพรวนะคะชื่อว่า BA Montel นะคะตัวนี้เนี่ยคุณแพรวเนี่ยส่งแมนซิล่ามาให้ป่านนะคะถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะคะเป็นกลิ่น Instant Crush นะคะตัวนี้เป็นกลิ่นที่ป่านชอบอยู่แล้วนะคะคือกลิ่นเนี่ยเอาจริงนะมันมีติ่ง540นะตัวเนี้ยคือมันจะหวานนะแล้วก็คือมีความฟุ้งนะคะจึ้งมากเลยซึ่งตัวนี้มันมีแล้วนะคะปั่นก็เลยแอบเขียนข้างหลังนะคะว่าคุณแพรวให้มานะคะขอบคุณคุณแพรวด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ถูกใจมากเลยนะคะชอบมากเลยนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ถัดมานะคะก็คือจะเป็นของคุณอ้อนะคะคุณอ้อนิสาก็คือเป็นแฟนเพจนะคะแล้วก็ส่งให้ป่านประจำอยู่แล้วนะคะคุณอ้อนี่เป็นคนที่น่ารักมากเลยนะคะเม้าท์มอยกันเรื่องน้ำหอมนะคะแล้วก็มีแบบว่าช่วยป่านตามหาน้ำหอมหรือว่าช่วยป่านพลีด้วยนะคะข้างในเนี่ยก็คือจะเป็นมอนเทลนะคะไซส์
อืม
20 ml นะคะ2อันซึ่งป่านเอาไปเก็บแล้วแม่เหลือแต่กล่องอันนี้นะก็คืออยากจะขอบคุณคุณอ้อนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม
กรอบรูปคริสตัลค่ะ
กระจกไหมแม่
แก้วค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 15 นะคะ ก็คือเป็นวันเกิดป่านแล้วนะคะ ก็มีของจากแบรนด์นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะที่ส่งมาให้ป่านนะคะเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน คือแบบว่าต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ็นดูป่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่นึกถึงป่านนะคะ วันเกิดวันนี้เนี่ยครบรอบ 30 บวกปี 36 ปีแหละเอาจริงๆเป็นอีกปีที่มีความสุขมากนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ช่อดอกไม้จากมิสทีนะคะ ก็ส่งมาให้ทุกปีเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณองค์อาจนะคะ แล้วก็คุณอนุภาพนะคะ ที่อวยพรปั่นด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือของขวัญชิ้นที่2นะคะ จากคุณเอิญนะคะโอ้เป็นรูปที่ไปเมืองบรูชมานะคะ สวยมากเลยนะคะ ขอบคุณคุณเอิญนะคะ เป็นแฟนเพจด้วย แล้วก็นี่นะคะจากคุณอ้อมนะคะมันมีความแบบเป็น texture นะคะ เป็นคริสตัลนะคะ ขอบคุณมากเลยนะน้องอ้อม แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ จากคุณแอมค่ะ เป็นกระจกนะขอบคุณคุณแอมนะคะ ดูสิเป็นกระจกจิวสจวตนะคะ แล้วก็เอาเพชรไปติด เอาคริสตัลไปติดนะ น่ารักมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็ของขวัญจากอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะคบกันมาตั้งแต่ม.1 นะคะ อยู่กันมาแบบน่าจะ20 กว่าปีแล้วนะคะ ก็เป็นของขวัญจากเพื่อนฟ้านะคะ มันส่งแหนมมาให้ค่ะ อยากจะบอกว่าต้องเป็นเพื่อนแท้นะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนกันจริงๆนะคะ ถึงจะรู้ว่าป่านเนี่ยชอบกินแหนมมากนะคะ I love แหนม very much so much very much นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องรีบเอาไปแช่เย็นแล้วนะคะ เพราะว่า น้องแหนมเนื้อหมูเนี่ยก็คือแบบเริ่มจะแบบว่าแต่งแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนฟ้านะคะ นี่นะคะเราก็ปาร์ตี้วันเกิดนะคะ เล็กๆนะคะที่บ้านนะคะ เป็นปิ้งย่างอาหารทะเลนะคะ แล้วก็หมูกระทะนะคะ เพราะว่า ลดการเสี่ยงเจอคนข้างนอกนะคะ ก็ทำกินเองกันที่บ้านนะคะ กับน้องๆนะคะ ก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆแต่อบอุ่นนะคะ อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
หมูกระทะค่ะ
หมูกระทะค่ะ ร้านเจนุ่นโบเนาะ วันนี้นะคะวันที่ 17 แล้วนะคะเช้าวันนี้เรากำลังจะไปทำผม แล้วก็มีของขวัญนะคะมาจาก TNT นะคะ ก็คือหลุยส์วิตตองนะคะมาส่งนะคะ ซึ่งกล่องนี้มันไม่ได้สั่งเองนะเฮ้ยใครเป็นคนส่งให้ตื่นเต้นมากนะคะ เดี๋ยวแกะไปพร้อมกันเลยนะคะมาแล้วคุณสายป่านนะคะ ผู้ใดส่งมา ตื่นเต้น โอ้ยคุณบอยคุณไปนะคะ จากอีเวนต์บอยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตายแล้วดีใจมากเลยนะคะ
ตายแล้วน้องคืออะไร
น้องคืออะไรนะคะ
เอ๊ะ
ขอกินหน่อยได้ไหมซีดีคุณแอม
เดี๋ยวนะ
จำได้ไหม
เพิ่งพูดกันไปปะ
ใช่คุณพูดกันมาว่าอยากได้มากโอ้ยแล้วก็ไม่มีของนะคะ คือแบบ
จริงจริง
โอ้ ยดีใจมากเลยขอบคุณคุณบอยคุณไปนะคะกราบดีใจมากเลยอ่ะ ขอบคุณพี่อุ๊ไก่นะคะ เลิฟต้นโปยเซียนมากมายค่ะ และของขวัญนะคะจากแบรนด์สุดท้ายนะคะ ก็คือนี่เลยจ้ะแม่ Her Highness นะคะ ส่งมาช่อใหญ่มากนะคะ พร้อมกับ product นะคะ จริงๆเนี่ยปันเป็นแฟนแบรนด์นี้นะคะ ก็คือปันชอบแอมพูนะคะ เป็นแฟนแอมพูของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะ คือแบบใช้ดีมากแม่ หน้าฟูนะคะ แล้วก็เอาไว้ top สำหรับวันที่หน้าแบบโทรมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทางคุณแอลนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์ Her Highness ด้วยนะคะสำหรับวันเกิดป่านปีนี้นะคะ ป่านก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่นึกถึงป่านนะคะ ป่านก็ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ แล้วก็คำอวยพรทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบยังไม่ได้มีเวลาตอบทุกคนนะคะ เพราะว่าต้องแบบทำงานแล้วก็ต้องแบบดูแลลูกด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่นึกถึงป่านนะคะ วันนี้ป่านไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ